โอเคครับ เดี๋ยวพี่ขออธิบาย โจทย์ข้อนี้นะครับ เป็นโจทย์ทบทวนของ part สามนะครับ ชุดที่สอง ซึ่งชุดที่หนึ่งได้เรียนด้วยกันไปแล้วนะครับ โอเค ก็เฉพาะบางข้อที่น้องหลายคนติดละกันเนาะ โอเค อย่างข้อสี่เนี่ยนี่คือของบทเก้านะครับ จริงเรารู้ได้ไงว่าเป็นบทเก้า ก็คือมันจะเป็นสองตัวแปร แล้วก็มันจะคำถามมันจะต่างจากบทอื่นนะครับ ก็มีเรื่องของตัวแปรอิสระตัวแปรตาม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งบทนี้มันก็จะแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยนะ โอเค ก็รวบรัดเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้น้องก็จะต้องดูมาก่อนแล้วเนาะ พูดถึงเอ่ออะไรไม่รู้แหละนะฮะ ส่งผลวิกฤตรถแคมเปญรถยนต์คันแรกส่งวิกฤตมลพิษนะครับ เราไม่รู้ว่าเอ่อเชื่อว่าฝนตกนะจะทำให้ฝุ่นละอองเอ่อช่วยบรรเทาฝุ่นได้อะไรเงี้ยโอเคนะ ก็ไล่ยาวมาเราไม่สนใจนะเราดูตัวข้อมูลเนี่ยมีปริมาณน้ำฝนกับปริมาณฝุ่นนะฮะข้อมูลดิบนะฮะจริงๆแล้วมี n คือเก้านะแต่ว่าเอ่อแต่ว่าไม่มีครบนะมีไม่ครบนะเขาจุดๆๆไว้แบบนี้นะเออก็คือว่าตั้งใจไม่ให้เราไม่ให้เราคำนวณมือเองนะครับ หรือไม่ให้เมมอะไรอย่างนี้นะโอเค แต่ว่ามันก็ก็แปลว่าเราไม่ต้องเมมไม่ต้องคำนวณก็ก็สบายนะครับ นี่เขาคำนวณค่าก้อนนี้มาให้นะครับ sum x ลบ x bar วงเล็บกำลังสองตัวนี้นะครับมันคุ้นๆนะ มันคือ s x x นั่นเองครับ s x x นั่นเองนะ เป็นร่างร่างที่หนึ่งมีหลายร่างนะซึ่งมีหลายร่างตัวอย่างเช่นก็คือ อันนี้ที่ที่เป็นข้ออื่นๆนะครับ เป็น sum x กำลังสองลบ sum x วงเล็บกำลังสองอันนี้อ่านก็เป็น s x x อย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้เราคุ้นเคยอันนี้มากกว่าใช่ปะแต่เราก็ต้องรู้ว่ามันมีหลายร่างโอเคปะมันมีมันมีสามอันอะในในใบสูตรนะครับเออไม่ไม่เปิดให้ดูแล้วกันนะนี่คือ s x x มาแล้วแปลว่าเราไม่ต้องคำนวณ s x x แล้วนะครับ และนอกจากนี้เขายังมีสมการมาให้เราด้วยครับข้อนี้เลยนะข้อนี้เลย y hat เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่งแปด ลบ หกจุดสามสอง x เนี่ยแบบนี้ถือว่าสบายมาก นี่คือสมการถดถอยแล้วนะครับอ่านี่คือ บี ศูนย์ นั่นเองครับ และนี่คือ บี หนึ่ง นั่นเองนะสบายแล้วไม่ต้องคำนวณเองนะ บี ศูนย์ คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่งแปด ทีนี้ บี หนึ่ง ระวังนะครับ มันเป็นมีลบข้างหน้ามันแปลว่ามันมีค่าเป็นลบนะครับ บางสมการก็เป็นบวกถ้ามันสัมพันธ์ทางเดียวกันเห็นปะอันนี้เป็นลบแปลว่ามันน่าจะสัมพันธ์ตรงข้ามนะครับ บี หนึ่ง คือ slope นะฮะ อันนี้ทุกคนต้องต้องอ่านหรือเรียนมาแล้วเนาะ โอเค ตอบคำถามต่อไปนี้ครับ สี่จุดหนึ่ง ตัวแปรอิสระ อะไรวะอะไรวะ อ่า สี่จุดหนึ่ง ตัวแปรอิสระตัวแปรอิสระจากข้อมูลตัวอย่างนี้คือ เลยบางคนตอบ x นะไม่ใช่นะตัวแปรอิสระนี่นี่คือเขาต้องการชื่อตัวแปรครับว่าเป็นปริมาณอะไร นะแล้วก็ข้อ สี่จุดสอง ก็คือถามตัวแปรตามนะครับก็คือ y นะจากข้อมูลตัวอย่างนี้คืออะไรคนตอบ y เลยนะ ไม่ใช่ เอ่อ ปริมาณอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม x ต้องมีผลกระทบต่อ y โอเคครับ x ต้องมีอิทธิพลต่อ y ต่อ y แล้วก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยฝนจะมี เอ่ออิทธิพลต่อฝุ่นหรือฝุ่นจะมีอิทธิพลต่อฝนครับติ๊กตอกติ๊กตอก ก็คือต้องอะไรครับฝนต้องมีอิทธิพลต่อฝุ่นใช่ไหมฉะนั้นตัวแปรที่มีอิทธิพลต้องเป็น x นะครับ อ่าก็คือตัวแปรอิสระ x ก็คือปริมาณน้ำฝน อันนี้จริงๆพี่พี่พี่จะไม่เฉลยให้นี่หว่าพี่จะ guideline ให้เฉยๆ แต่ไหนๆก็เฉลยแล้วโอเค แล้วก็ตัวแปรตาม y คือปริมาณฝุ่นนะครับ ละอองขนาดเล็กก็เขียนให้สมบูรณ์นิดนึง โอเค อ่าแล้วก็ สี่จุดสาม นะครับ เมื่อปริมาณน้ำฝนที่ตกในแต่ละวันเป็น สี่จุดสาม มิลลิเมตรนะครับจงประมาณปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กที่ลอยอยู่ในอากาศ ตอบเป็นทศนิยมสามตำแหน่งโอเคอันเนี้ยคำถามเนี้ย มันดีมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันทำให้เรารู้ว่าอะไรเป็น x อะไรเป็น y ถ้าเขาต้องการจะประมาณอะไรนั่นจะเป็น y แน่นอนถูกต้องแน่นอนนะครับ อันนี้ไม่พลาดแน่นอนเผื่อใครที่คิดเมื่อกี้ไม่ออกนะครับ เอองั้นฝุ่นละอองเนี่ยเป็น y นั่นเองประมาณค่า y นะ และถ้าสั่งแบบนี้นะครับจงประมาณเนี่ย เราจะเราจะคิดยังไงเราก็ต้องคิดทั้งสมการเลย โอเคปะไม่ใช่ไม่ใช่คิดแค่ บี หนึ่ง เอาไปคูณ บี หนึ่ง ไม่ใช่ครับ นะหลายคนที่เรียนกับพี่นะครับก็ตอบผิดนะ ต้องสั่งประมาณค่า y นะครับ ก็คือให้หาทั้งสมการ y hat เลย หนึ่ง แปดลบ หกจุดสามสอง แล้วก็แทนค่าลงไปนะครับแทนค่า x ด้วยค่าน้ำฝนที่เขากำหนดมาเลยเลยครับ สี่จุดสาม แล้วก็ตอบมานะตอบแล้วก็ส่งพี่นะครับ นะ อ่ะต่อไปนะครับข้อ สี่จุดสี่ นะครับอันนี้ขอไปเลยแล้วกันไม่ไม่ได้เฉลยนะครับแค่ไกด์ไลน์เฉยๆเพราะว่า เออต้องทำเวลาด้วย ถ้าปริมาณน้ำฝนลดลงหนึ่งมิลลิเมตรและปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กที่ลอยในอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรจงอธิบายคำถามนี้นะครับไม่ได้สั่งประมาณนะครับถามการเปลี่ยนแปลงของ y ครับผมต้องอธิบายด้วย บี หนึ่ง เท่านั้นเนี่ยไม่ได้ใช้ทั้งสมการโอเคไหม ถามการเปลี่ยนแปลงของ y ต้องอธิบายด้วย บี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ถ้าหนึ่งหน่วยใช่ไหมลดลงหนึ่งหน่วยฝนลดลงหนึ่งหน่วยฝุ่นจะเป็นอย่างไร เบื้องต้นนะ เอ่อต้องบอกก่อนว่าเพิ่มหรือลดโอเคปะ เออนี่ x ลดหนึ่งใช่ไหม y จะเป็นไงสังเกตจากค่า บี หนึ่ง ครับ บี หนึ่ง มันเป็นลบ หกจุดสามสอง ใช่ปะ เบื้องต้นคือมันเป็นลบเนี่ยมันต้องตรงข้ามกันดังนั้นเนี่ย บอกก่อนเลยว่า ปริมาณ ฝุ่น จะมันเริ่มมามันเริ่มมาเป็นลดมาก่อนใช่ไหมลูก มันเริ่มมาถามนำด้วยคำว่าลดลงฉะนั้น ฝนลดฝุ่นจะต้องเพิ่มครับ และฝุ่นจะเพิ่ม เพิ่มเท่าไหร่ถ้าลดลงหนึ่งหน่วย x ลดลงหนึ่งหน่วย y ก็จะเพิ่มขึ้น บี หนึ่ง ได้เลยนะครับเพิ่มเท่ากับ หกจุดสามสอง เอ่อเท่าไหร่หน่วยเป็นอะไรไมโครกรัมต่อตารางเมตรนะครับ อ่าอันนี้คือตอบด้วยค่าของ บี หนึ่ง ได้เลยแต่ต้องบอกทิศทางให้ถูกต้องด้วย นะครับ ถ้าเกิดเขาถามว่าถ้าปริมาณฝนลดลงสองมิลลิเมตรอย่างเงี้ย ฝุ่นก็จะเพิ่มเท่าไหร่ฮะ ฝุ่นก็จะเพิ่มสองคูณ หกจุดสามสอง นึกออกไหม สองเท่าของ บี ถ้าเพิ่ม ถ้า ฝนลดลงห้ามิลลิเมตรฝุ่นก็จะเพิ่มห้าคูณ หกจุดสามสอง โอเคป่ะเอาเลขนั้นไปคูณกับ บี หนึ่ง แล้วบอกทิศทางให้ถูกต้องด้วยโอเคนะ ต่อไปข้อ สี่จุดห้า ถ้าวันหนึ่งฝนไม่ตกอยากทราบว่าโดยประมาณและฝุ่นละอองขนาดเล็กที่ลอยอยู่ในอากาศจะมีปริมาณกี่ไมโครกรัมมีนะมี อันนี้นะครับฝนไม่ตกนะครับคำว่าฝนไม่ตกต้องนี่คือสั่งประมาณค่า y นั่นแหละเราจะบอกว่าแทนด้วยสมการทั้งสมการใช่ไหมครับแต่ต้องดูด้วยว่าจะแทน x ด้วยอะไรการที่บอกว่าฝนไม่ตกก็คือไม่มีฝนเลย x ไม่มีเลยนะครับ หนูอาจจะแทนก็คือ x เป็นศูนย์นั่นเองครับหนูอาจจะแทนด้วยศูนย์เข้าไปในสมการก็ได้หรือถ้าหนูเข้าใจ ว่า x เมื่อใดก็ตามที่ x เป็นศูนย์แล้ว y จะเท่ากับ บี ศูนย์ ได้เลยทันทีฉันตอบเลยครับตอบด้วย บี ศูนย์ ได้เลยครับ นะ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่งแปด ไมโครกรัม ต่อตารางเมตรนะครับจริงๆก็เขาอยากให้ตอบเลยนั่นแหละไม่ต้องคำนวณนะครับแต่คำนวณก็ได้ครับไม่ผิดแทนศูนย์เข้าไปได้เท่ากันนะครับ ต่อไป สี่จุดหก นะครับถ้าปริมาณน้ำฝนอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลง ดีนะครับปริมาณน้ำฝนคือ x มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงของฝุ่นนะครับ ในอากาศร้อยละ เก้าสิบห้าจุดแปด แล้วค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์อย่างง่ายระหว่างปริมาณน้ำฝนและปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กที่ลอยในอากาศมีค่าเท่าใด ถามแบบนี้เริ่มต้นอะไรมาก่อนอิทธิพลนะครับอิทธิพลเนี่ยนะ ของ x ต่อ y เนี่ยเป็นที่เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นร้อยละเนี่ย มันคือค่าค่าหนึ่งครับใครที่เรียนแล้วต้องรู้นะค่าหนึ่งที่มีที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะก็คือค่าค่า r square นั่นเองครับ r square นั่นเองสัมประสิทธิ์การกำหนดนั่นเองครับ เอ่อแล้วก็เป็นค่าที่เป็นอิทธิพลนะครับหรือใช้คำว่าผลหรือใช้คำว่า x อธิบาย y นะครับ คูณร้อยเป็น เก้าสิบห้าจุดแปด นั้นค่า r square คือ ศูนย์จุดเก้าห้าแปด นั่นเองนะ และทีนี้เขาถามนะครับสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์อย่างง่ายนะครับก็คือสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์นั่นแหละครับ จะมีคำว่าอย่างง่ายหรืออย่างยากก็อันเดียวกัน เอ่อมันคือ r นั่นเองครับ มันคือค่า r นั่นเองครับ อ่าค่าไม่ไม่ square ครับ r จริงๆ r เนี่ยมันมีสูตรมีสูตรของมันนะมีสูตรของมันคือ s x y นะส่วนด้วย root s x x คูณ s y y นะครับเอ่อมันมีสูตรของมันนะครับ จะใช้สูตรนี้ได้หรือไม่ทีนี้จากตัวข้อมูลแล้วเนี่ย คือจะบอกไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ มี s เรามีแค่ s x x แต่ยังไม่มี s y y ไม่มี s x y ด้วย จริง s x y หาได้จาก บี หนึ่ง แต่ว่ามันก็ไม่ครบอยู่ดีเพราะไม่มี s y y เนาะ ทีนี้สิ่งที่เขาให้มาเนี่ยเขาให้ r square มาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะถอด root ได้ครับ ถอด root r square ได้นะ แต่ต้องมีความเข้าใจนิดนึงนะครับ เอา r square ถอด root เป็น r ธรรมดาได้นะ แต่ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ คือ r square เนี่ย มันจะมีแต่บวกเท่านั้นนะครับ ไม่มีค่าลบ แต่ค่า r เนี่ยเป็นเป็นลบได้ไหม เป็นลบได้ขึ้นอยู่กับอะไร ทิศทางความสัมพันธ์ ถ้าตรงข้ามจะติดลบนะ แล้วจะรู้ได้ไงครับ อันนี้ดูจาก บี หนึ่ง นะครับ ก็คือเครื่องหมายของ บี หนึ่ง นั่นเองครับ เอ่อ sin ของ บี หนึ่ง นะ ถ้า บี หนึ่ง เป็นบวก r ก็เป็นบวกด้วย แต่ถ้า บี หนึ่ง เป็นลบ หนูต้องเติมลบให้ด้วยนะครับ มันต้องไปทางเดียวกัน อันนี้ให้เลยได้ไหมตัวนี้ เก้าเจ็ดเก้า เป็นลบนะครับ ลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเก้า นะ โอเค แล้วก็แปลว่าสัมพันธ์กันแบบไหน สัมพันธ์ที่ทางตรงข้าม แล้วก็สัมพันธ์มากไหม มากนะครับ สัมพันธ์มากนะ แล้วก็ตรงข้ามนะครับ คือมากคือเข้าใกล้ลบหนึ่งนะครับ หนึ่งคือสุดแล้วนะ บวกหรือลบเนี่ย ลบหนึ่งหรือบวกหนึ่งก็ได้นะ คือสัมพันธ์กันมาก ทิศทางถ้าเป็นลบต้องตรงข้ามกันนะ ถ้าเป็นบวกต้องไปทางเดียวกัน โอเค ทีนี้ข้อ สี่จุดเจ็ด นะ จงทดสอบสมมติฐานนะครับ ปริมาณน้ำฝนมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงของฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศหรือไม่นะครับ อัลฟาจุดศูนย์ห้า แล้วก็คาดจากข้อมูลตัวอย่างคำนวณค่าคาดเคลื่อนมาตรฐานของสมการถดถอยได้เป็น สองจุดสองศูนย์สาม คำว่าความคลาดเคลื่อนมาตรฐานรอบสมการถดถอยหรือรอบเส้นถดถอยเนี่ยนี่คือ sy x นะครับนี่คือ sy x จริงๆมีสูตรของมันแต่ว่าเออสูตรยากอยู่แหละ แต่เขาให้มาแล้วครับอันนี้คือง่ายจริงๆข้อนี้ถือว่าง่ายนะเออง่ายจริงง่ายจริง แต่ว่าบางคนไม่ชินบางคนแบบชอบคำนวณทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยเออต้องต้องต้องได้ทุกแบบนะเราตั้งสมมติฐานนะครับในบทเก้าเนี่ย ในเรื่องเอ่อการวิเคราะห์การถดถอยเนี่ยจะทดสอบแค่ตัวเดียวนะครับที่จะสอบนะก็คือเบต้าหนึ่งเท่านั้น เบต้าหนึ่งคือพารามิเตอร์ของ บี หนึ่ง นั่นเองครับคือ slope หรือความชันนั่นเองทีนี้ถ้าถามว่าอิทธิพลไหมเนี่ย ก็คือให้เป็นตั้งเป็นเท่ากับศูนย์ กับไม่เท่ากับศูนย์ นะแต่ถ้าถามว่า ไป มีทิศทางเดียวกันไหมก็จะเป็นมากกว่าศูนย์นะครับหรือถ้าทิศทางตรงข้ามไหมจะเป็นน้อยกว่าศูนย์อันนี้ไม่บอกทิศทางเนาะถามว่ามีอิทธิพลไหมเนี่ย คือเท่ากับศูนย์กับไม่เท่ากับศูนย์แล้วก็ ให้เข้าใจว่าถ้าสูตรถ้ายอมรับเป็นศูนย์เนี่ยแปลว่ามันจะไม่มีอิทธิพลนะ อันนี้พี่จะไม่ทำทั้งหมดนะครับแต่ว่าจะ guideline ไปให้ส่วนถ้าไปเสียศูนย์นะครับจะไม่เท่ากับศูนย์ถือว่ามีอิทธิพลนะ โอเคก็ทำห้าขั้นใช่ไหมทำไปเลยทีนี้สูตรเนี่ยมันมีสูตรเดียวสำหรับเรื่องนี้นะ คือเป็นสูตร t นะครับเท่ากับ บี หนึ่ง ลบเบต้าหนึ่งส่วนด้วย เอส บี หนึ่ง บี หนึ่ง มีแล้วนะครับลบ หกจุดสามสอง ที่จดให้มาเบต้าหนึ่งคือศูนย์แทนได้เลย เอส บี หนึ่ง ต้องไปหาเพิ่มนะครับ เออจริงก็ตามสูตรเลยอะในใบสูตรนะครับที่ ที่ให้ไปนะก็ เอส บี หนึ่ง จะเท่ากับ sy x ก็คือนี่เลยค่าที่ได้มาแล้วก็ส่วนด้วย root sxx นะครับ sxx มีแล้วด้วยถูกไหมก็เอามาจากตรงนี้นะครับ นะ คิดมาอย่าลืมอย่าลืมใส่ root นะเสร็จแล้วก็ได้ค่า t นะครับมันจะได้เป็นเป็นลบสิบสองกว่าๆนะ เออไปคิดมาแล้วก็ ไปขั้นที่สี่เนี่ย วัดกราฟ t กราฟ t เนี่ยจะเป็นกราฟที่สมมาตรนะลูก บางคนแบบว่าทำบทเจ็ดบทแปดมานี่มีแต่กราฟเบ้มันก็ติดเบ้นะ เออแยกแยกแยะด้วยแยกแยะด้วยนะของกราฟใครกราฟมัน เออกราฟ t เนี้ยจะเป็นสองหางนะบอกเลยดูจากอันนี้เป็นสองหาง อัลฟาอย่าลืมหารสองแล้วก็ df นะครับ df ของเรื่องนี้ไม่เหมือนเรื่องอื่นต้องใช้อะไรครับ n ลบอะไร n ลบหนึ่งวะ ไม่ใช่นะ n ลบสองนะครับ เออไปดูค่ามาแล้วดูว่าตกเขตไหนยอมรับไหมยอมรับก็ไม่มีอิทธิพลไปเสร็จก็มีอิทธิพลแค่นั้น โอเคเนาะโอเคนี้ทำมาส่งพี่นะ น่าน่าจะได้แหละ